อะยัง
เอายังอ่ะ
ถ่ายตั้งนานแล้ว
<laughs>
อยากคายที่สุด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพบกับดิฉันเฟียตตี้
แล้วก็เบสซี่
เรามาคู่กันสองคนนี้ไม่ต้องถามเลยว่ามาแล้วต้องพบกับรายการอะไร
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
โรงเรียนบ้านหมากแข้ง
อ่า
ใช่แล้ว
ที่ไหนล่ะ <laughs> หลังจากที่เราประสบกับมรสุม
อุดรธานีนั่นเองครับ
ฟ้าฝน <laughs> อยากจะบอกว่าหิมะก็ตกอะค่ะท่านผู้ชม
อากาศหนาวมา ก 14 องศาคุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ตื่นเช้ามาเราก็เปิดม่าน
พบกับแดด
และก็กรี๊ดด้วยความที่ดีใจ
ดูเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
โอ้โห
วันนี้เราเจอแดดแล้วแบบว่ามีแดดที่ดีมากๆโหอากาศก็แบบว่า work ด้วยนะคะ
ใช่ครับหลังจากที่เรานอนหนาวไปไหนไม่ได้มา2 วันเต็ม
ใช่วันนี้เราก็จะพาไปสวนประจักษ์
ๆอืม
ไม่ใช่ดิหนองประจักษ์
อ้าวเจ้าถิ่นนะเนี่ย
ไม่ก็ไม่ได้อยู่มันไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงที่นี่ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบ้าง
อ๋อ
ทางนี้ที่รู้เลยใช่ไหมคุณเนเน่ว่าวันนี้มันแบบว่ามีแต่ความเจริญที่นี่ใครบอกอีสานไม่เจริญใช่ไหมคุณ
ใช่ เจริญมาก
นอกจากเจริญแล้วยังมีคนหน้าตาแบบว่า
ร้องกรี๊ดเชียว แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะเพราะเหลืออีกแค่45 กิโลน้ำมันเราก็จะหมดแล้ว
<laughs>
ร้องเตือนทุกครั้งสำหรับลูกชายคันนี้
อ้าวไฟแดงค่ะ
ไฟแดงซะงั้น ดูบรรยากาศรอบๆบ้านเมืองใหญ่โตมาก โอ้โห ไปซื้อเชือกปลอมมาไป
<laughs>
พอยัง
โอ้ยยังไม่หมด
พอแล้วมั้ง